พี่น้องจ้าสวัสดีสุขุสุคนค่ะมื้อนี้เฮาสิพาเฮ็ดข้าวหลามพี่น้อง ข้าวเหนียวแช่ไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่บ่ายเนี่ยนี่อันนี้ถั่วดำจ้าแช่น้ำไว้หลายชั่วโมงแล้วจ้ะ นี่
เป็นไดเป็นไดเป็นได
คนบ่าย ใส่อีหยังเนี่ยน้ำตาล
นะครับ
<laughs> จะยืนทิศทางมัน กะทิลงไปจ้าเอาง่ายๆ
เป็นจังได
<laughs> เป็นจังไดสูตร
กะทินะครับนี่ไม่ใช่ยาธาตุน้ำขาวนะครับ
กะทินะคะกะทิกะทิตาอย่างเนาะ
ไป
ใส่ลงไป
ไม่ใช่น้ำตาล
นี่ถ้าพี่ขันไอสิเอา อันใหญ่นี่ แต่ว่ามีดติ มีดอยู่ทางไหนเบิดเนาะ โอ้ใส่ได้ละ
หวานปะเนอเนี่ยเนาะ
น้ำตาลทรายอุ้ยเป็นตะหวานอยู่แล้ว
หอมแต่เนาะ
ใส่ลงไปแล้วพี่น้องน้ำตาลทรายแดง คนคนคนแบบนี้นี่ เอาคลุกเข้าให้เข้ากันเขาสิไปหยอดบั้งข้าวหลาม หวานมัน
เติมอีกมะนาวหวาน
ไอ้มากินหวานอยู่บ่มากินมัน
มันมันหวานหวาน
บ่
หวานมันฉันคือเธอ
ผลแหละ <laughs> กะทิกับน้ำตาลหวานมันฉันคือเธอพี่ขวัญบอก ใส่เกลือน้ำบ่ไอ้
น่าจะใช่
เกลือจักหน่อยบ่
น่าน่าที่ข้อดีนะ
ฮะ
ให้รสกลมกล่อมได้หน่อยนึง
ตัดเกลือน้ำตินี่นี่อันนั้นน้ำตาลนี่เกลือ อาจจะใส่หลายได้อยู่ปลด บ่สิเค็มปรึดซะละ นี่
ใส่กะทิอีกบ่ฮะใส่นะ
เรียบร้อยปรุงกะทิบ่ใส่รสเอาไว้ก็จะเสียอย่างเนาะให้มันมันมันไปรสเนาะ <laughs> เหลือ ทำกินเองนะคะทุกคนเข้มข้นเข้มข้น
โครงการนี้เราวาดไว้สองเดือนแล้วนะครับ
<laughs> กำลังได้กระบอกไม้ไผ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ต้องมีใบตองมาปิดจุกมันนำได้ป่ะเนี่ย
ปิดก็ได้บ่ปิดก็ได้แต่อยู่
บ่
แม่น
โอ้
ถ้าเฮาบ่ปิดเฮาเบิ่งเอ่อเวลามันเดือดเฮาเบิ่ง
อืมเดี๋ยวเราก็สิไปกรอกใส่บังคลามไอ้ผ้าไว้หรอบ่ ตัดยัง
ตัดแล้ว
เดี๋ยวสิไปไฮเนาะพี่น้องเนาะบ่เนี่ยซิมเบิ่งแล้วไอ้หวานมันเค็ม
อืม
แซ่บบ่
หวานหวาน
หวานละโอเคพี่น้อง
มันมัน ใส่เป็นหยังฮะ
ฮะเอาใส่เบิดโลดเขาจะอยากใส่
มันสิบ่นั่นนะ
มันสิแสะบ่บ่ไอ้
นั่นแล้ว
เออพอแล้วว่าซั่นนั่นน่ะ ย่านแสะ
ครั้งที่สองในชีวิตนะครับ
<laughs> ปรุงปรุงปรุงไปพี่น้องไปให้ใส่กระบอกน้ำกันเนาะทุกคนปรุงตามใจเฮาเด้อจะเอาเอาเอาที่รสชาติที่เฮามักเนาะพี่น้องเนาะ นะคะไปเผาข้าวหลามน้ำกันบัดนี้ ไปกรอกใส่กระบอกมันจ้า โอ้ยกะทิเฮียเบิดล่ะแผนกให้พี่น้อง
เขาเขาใส่น้ำบ่
ก็ใส่น้ำกะทิมันใส่ลงไปโลด
อ๋อมันมันคือมาบ่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิคือบ่นั่น
มันสิ
เจ้าจะไปกระถอกเด้อกระถอกแล้วอัดแน่นเต็มเลยนั่น
มันมันคือมาบ่ จักแล้วเคยแต่มานะบ่เคยหายจังซี่จักเทื่อเดะ
อ๋ออันนี้ก็มาเลยเด้นี่
บ่แม่นอันเคยแต่มาใส่บั้งเนาะบ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อเนาะ
บ่บ่แล้วก็ก็คือกันแล้วเฮาเผาตอนนั้นก็ยังสุกเนาะ
เอาเอาไปนะก่อนแล้วก็เฮ็ดให้
ฮะ
เจ้าอย่าไปเขย่ามันจะแน่น
ติ
แน่นแล้วมันสิอัดมันบ่สุกได้บัดนี้ เออ
ก็คือเก่ามันล่ะ
ต้องหายใส่บังพี่น้องบังไม้ไผ่
พอแล้วพอแล้วมันหลายโพดมันสิบ่เบิด
บังข้าวหลาม หายใส่บังไม้ไผ่พี่น้อง บังข้าวหลามบังข้าวหลามกอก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 เจ้าก็กอกกะทิลงไปน้ำแม่อ่ะมันจัง เอาพันแผนกเผา นี่ เออมันคือจังหุงไปในตัวนี่เนาะ
อืม
หุงเข้า มันจะทรงตอกยังแน่นเลยว่างั้น ไปหาถ้าไปเบิ่งตอนเผาเลยพี่น้องบัดนี้ เปิดแฟลชคือบ่ออกไปออกแล้ว พี่น้องตอนนี้ก็ย่างและย่างข้าวหลามค่ำๆพี่น้องมืดเนาะ
เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดบังเอียนหลามเอียน
เฮ็ดจังได๋ลามเอียน
ยัดใส่ในบ้องนั่น
บ้าง ไหนพี่น้อง
อะไรก็ได้นะเอาปลาซิวน่ะเนาะ
ปลาซิวหมก
หลามปลาซิวเออปลาซิวเอายัดเข้าไปนั่นเนาะ
เนาะ ถ้าถ้ารุ่นตอนมันสุกเนาะพี่น้อง สีแสบบ่เนาะเอ้าน่ะคือกิ้วเขาของสันไอ้
ไหน
อันแรกนั่นไหม มันน้อยบ่หรือไฟใหม่
แกงน้อย แกง
เอาเอากะทิมันร่อน
กำลังเดือดอย่างงามเลยล่ะนะ
เออกะทิเดือดออกมาเพื่อบ่ได้ปิดฝาพี่น้อง คันปิดฝาไว้มันก็จะค่อยๆละอุไปได้เนาะ ไปไกลบ่ได้ดาวฮ้อน มันแน่ฟดออกบวบบวบบวบ
นั่นน่ะสิเป็นฝ้าสิบ่งาม
<laughs>
ว่าไปโรงเรียนบ่
ไปหาไอ้เฟิร์น <laughs> ไปหาใบเฟิร์น เดี๋ยวพี่น้องทารุ่นกินน้ำกันเด้อพี่น้อง <laughs> กำลังออกกำลังออก
โอ้เจ็บปอยบ่มาบ่ได้
ทาซิมทาซิมจ้าบัดนี้ นี่เขาก็ทำการผ่าเลยพี่น้อง เผามือคืนผ่ามือเศร้านะคะเนาะ คนผ่าของเราก็เขียวทั้งตัวเลยนะคะวันนี้
วันนี้ที่เผาอีกเลยนะ
ฮะ
ของยายเกี้ยงที่เนี่ย
บ่ ข้าวหลาม
โอ้นักมีดเด้
โอ้ยมีดกะดวงใหญ่คักเฮ้ยพุ่นนายดาม แหวกแหวกเบื้องเนื้อมัน เมื่อคืนบ่ได้ซิมขืนเฮือนก่อนหมู่
ใส่กะทิหลาย
แซ่บบ่มัน
แซ่บแซ่บ
ใส่กะทิหลายแซ่บเพิ่นนะพี่ขวัญว่า
โอ้ผิวติดดิ
ปลูกไว้บ่อ้ายบังมัน
เอาได้
หรือไปตัดเอาในป่า
อยู่กับบ้าน
โอ้ดีเนาะมีบังข้าวหลาม
โอ้โน่นน่ะ พี่น้อง
อย่างนี้พี่น้อง ข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามแซ่บหลาย
เอาชิมดิเอาชิมให้เบิ่งดิ เอาพี่ขวัญสิชิมพี่น้อง ถั่วดำใส่ถั่วดำนำ
ล้ำล้ำ
มันมันบ่
มัน
เด่นให้ข่อยจักหน่อยดิข่อยก็อยาก เจียวจังไดเนาะ อืม เออพอดีเนาะกำลังดีเนาะ
พอดีกำลังพอดี
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเอาเท่านี้ละจ้า